วัสดีครับ สวัสดีครับ เราเอาภาพนิ่งเลยนะ ภาพนิ่งด้วยนะ เป็นภาพนิ่งที่สวยมากๆเลย โอ้โห บนยอดภูทอก สวยงามมากๆเลย สวยงามมากๆเลยหนึ่งหันหน้ามาทางนี้ด้วยหน่อย คนน้อย คนน้อยหันหน้ามาทางนี้ด้วยหน่อย โอ้โห เอาทีละคนนะทีนี้ เอาทีละคนนะ เอาทีละคน โอ้โห ภูทอกสวย สวยมากๆเลย เอาพี่หน่อย พี่หน่อย พี่หน่อยนะหนึ่งสองสามโอ้ เขาออกแบบให้สวยอย่างนี้ เอาคุณแม่ด้วย คุณแม่ด้วยหน่อย คุณแม่ด้วยหน่อยหนึ่งสองสามอืม อีกภาพหนึ่งอีกภาพหนึ่งหนึ่งสองสามเอาละทีนี้
มาคุณพ่อ
ทีนี้เราจะพาท่านผู้ชม เราจะพาท่านผู้ชมไปดูมามา กดกด
อุ้ยอุ้ยรถรถ
กดตรงนี้นะกดตรงนี้นะ
โอ้ต้นข้าวระวังลูก
กดตรงนี้นะ ทดสอบนะหนึ่งสองสามแชะ นี่
โอเค
มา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 
ใครจะถ่ายกับคุณพ่อ
มามามา
โอ้สวยสวยสวยอ้าว
มาเล ยยกมือขึ้นหน่อย
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
อ่าเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปดูข้างบนนะครับพาท่านผู้ชมขึ้นไปดูข้างบนนะโอ้สวยมากๆเลยครับ
สวย
สวยมากๆเลยครับท่านผู้ชมมุมนี้สวยมากๆเลย มองเห็นภูทอกอย่างสวยงามครับ เอาละเอาละตามมาครับท่านผู้ชมครับตามมาครับ น้ำเป็นสีเขียวใสมรกตเลยครับอ๋อให้ถอดรองเท้าด้วยอ่าถอดรองเท้าด้วยนะถอดรองเท้าด้วยนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป มีคำเตือนครับ ห้ามสุภาพสตรีนุ่งน้อยห่มน้อยใส่ขาสั้นขึ้นบนเจดีย์โดยเด็ดขาด โปรดถอดรองเท้า เดี๋ยวพี่ต้นน้ำกับพี่ต้นข้าว จะพาท่านผู้ชมขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ไปเลย
อืม
ไปเลยไปเลย ไปเลย โอ้โห เจดีย์สวยงามมากครับ แล้ว เจดีย์สวยงามมากครับ โอ้กำลังยอแสง กำลังยอแสงสวยงามครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบๆครับ เดี๋ยวเราจะพาพี่น้องเดินดูรอบๆมีเครื่องหมายของล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าด้วยครับ อยู่บนบันหน้าต่างครับ บันประตู เป็นอนุสาวรีย์ที่รำลึกนึกถึงบุญคุณของ พระอาจารย์นะครับ พระอาจารย์จวนกุลเชษโถ นมัสการสาธุ นมัสการสาธุนะ เอาเลยเอาทำบุญหน่อยสิใส่ช่องตรงไหน ใส่ช่องตรงไหนเอ่ย ดูอาสนะ อาสนะหลวงตาอาสาธุสิ สาธุเก่งมากครับ อ๋อในหลวงเคย มาที่นี่นะครับในหลวงรเก้าเคยมาที่นี่ ท่านประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตกนะครับ อาจารย์จวน อ่านออกไหมคะ
อ่านออกค่ะ
ประวัติโดยย่อพระ อาจารย์จวนกุลเชษโถวัด
อ๋อ อันนี้หนูอ่าน
เจติยาคีรีวิหารภูทอกอำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ น้องดูพระธาตุของท่านนะครับ ใสเหมือนผลึกแก้ว กราบนมัสการลาครับ ภูทอกครับภูทอก ถ่ายจากมุมบนบริเวณลาน ลานเจดีย์ สวยงามมากครับชั้นบนสวยงามมากๆ ดูภาพมุมสวยๆจากมุมนี้บ้างครับ น้ำสี เขียวใสมรกตครับ ถ่ายแผนขึ้นไปด้านบน พี่น้องจะเห็นยอด ภูทอกนะครับด้านบนครับ พี่น้องตามมานะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนแล้วเราจะขึ้นไปข้างบนแล้ว เราจะไปบนโน้นเราจะไปบนโน้นครับ อะไรบ้างคะ
สองแต่งกายสุภาพ
ค่ะแต่งกายสุภาพห้ามใส่กระโปรงขาสั้นนะคะ
อ่าแล้วอะไรอีกอ่าฮะ
งดใส่เสื้อกล้ามค่ะ สวมหน้ากากอนามัยค่ะ เว้นระยะห่างในการเดินงดใช้เสียง ห้ามดื่มเหล้าห้าม
อืมโอเค
ไม่ญาตไม่เอาอาหารนะคะ ยกเว้นเครื่องดื่มน้ำดื่ม
อ่ามีมาตรการป้องกันโควิดนะครับตามมาครับพี่น้องครับตามมาครับใหญ่มากๆเลยครับดูสิต้นไม้ใหญ่มากๆเลย ร่มรื่นมากครับทางขึ้นเขา ทางขึ้นภูเขาชั้นห้าชั้นหก เราจะเดินไหวไหม
ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว เป็นที่ปฏิบัติธรรม
อ่า
ของพระภิกษุ โปรดเยี่ยมชมด้วยความเคารพ กรุณาแต่งกายสุภาพ สุภาพสตรีห้ามนุ่งกางเกงขาสั้น กระโปรงสั้น ขึ้นข้างบนเด็ดขาด
โอเค เดินไหวไหมเดินไหวไหม เอานะเดี๋ยวเราถ่ายภาพนิ่งเก็บไว้นะหันหน้ามาทางนี้หน่อย หันหน้ามาทางนี้หน่อยแชะโอเค ไปเลย ดูดีๆจะมีเจ็ดชั้นครับ ชั้นหนึ่งตรงนี้ชั้นสองตรงนี้ชั้นสามตรงนี้ มีบันไดขึ้นมาชั้นสี่ ขึ้นชั้นห้าขึ้นชั้นหก แล้วก็สูงสุดคือชั้นเจ็ดครับ ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ไปก็ไปได้ไปเลยถ้ายังมีแรงไหว ไหวไหม ไหวไหมไหวไหม เริ่มหอบแหกๆแล้วเริ่มขึ้นสะพานแล้วครับ เริ่มขึ้นสะพานแล้วครับ
แม่เริ่มไม่สู้กล้องแล้วค่ะ
อ่า จับดีๆนะจับราวนะ
ระวังนะลูกระวังนะ ไปจับแบบนั้นนะลูก
จับราวด้วยนะนู่นนู่นนู่นใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
จับแบบนี้
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ โอ้มีสะพานไม้ คนถ่ายเริ่มหอบแล้วครับ
แม่ สองสามปีลูกนะมันถึงข้างบนเราน่ะ
จะถึง อันจะถึงชั้นไหน
เข้าน่ะเห็นเนาะมองตาพี่ปีเปิงโหแล้วบ้าน
อีกไกลไหมครับ
ไกลอยู่ค่ะ
<laughs> จับดีๆนะ จับดีๆนะลูกนะ
ขาสั่นเฟียๆเลย
หน้าผาหน้าผาหน้าผา อ่าไม้เพิ่งเปลี่ยนใหม่ครับ ไม้ผุมีการเปลี่ยนอยู่
แม่ลูกเดี๋ยวได้ลูก แม่ว่าพอก่อน
รอด้วยนะ รอด้วยนะ โอ้ยนึกว่าเด็กๆมันจะไม่ไหว ฮะ
มองเท้ามองเท้ามองเท้า ระวังนะพ่อไม่ได้จับนะ
เหนื่อยยังคะ
ย่า
ยังไม่เหนื่อย
น้องเหลือแต่น้องยังไม่เหนื่อย รอแม่ก่อน
อ่า หน้าเริ่มซีดแล้วครับ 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 อ่ะไปต่อ เด็กๆยังไม่เหนื่อย
อยู่บ้านขี่แต่มอเตอร์ไซค์เนาะ มาสีมันก็หนาวแล้วทุกคน
ดูทางด้วยนะครับจับดีๆจับราวดีๆ ตรงนี้เป็นบันได บันไดมีราวให้จับ ข้างบนมีแท้งน้ำเลยครับ มีแท้งน้ำ เอาขอภาพนิ่งให้พ่อหน่อยสิ ขอภาพนิ่งหน่อยมุมนี้นะนับหนึ่งสองสามแชะ โอ้ยเก่งมากครับ
สองก็พอแล้ว
อันนี้คือชั้นสองนะครับ อันนี้คือชั้นสองนะครับ
เอาไม่
ดูซิดูซิดูซิ ชั้นสองแล้ว
มันจะลงไม่ไหว
อ่ะ
บอบอบอเลย
นัตตี้มาอยู่ตรงนี้
โอ้ย
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ให้มีเลขชั้นสองด้วยนี่ นั่นแหละนั่นแหละไหวไหม
จะสวย
เฮ้ยยังไหวอยู่เหรอ ไป มาถึงตรงนี้เราจะเจอทางแยกครับ แยกขวา สองร้อยเมตร แยกซ้ายสองร้อยยี่สิบเมตรคนส่วนใหญ่ขึ้นแยกซ้ายครับ <laughs> คนส่วนใหญ่ขึ้นแยกซ้ายเพราะว่าเห็นตัวเลขแล้ว มาแยกซ้ายน่าจะสบายกว่า ต้องรีบมาก่อนอายุหกสิบนะครับ ใครจะมาต้องรีบมาก่อนอายุหกสิบ นี่เจ็ดสิบแล้วยังไหวใช่ไหมครับถึงชั้นไหนครับเจ็ดสิบนี่ ชั้นบนเลยคือชั้นที่ หกเลยโอ้โห
ต้องบอกแม่
เจ็ดสิบยังขึ้นได้นะครับเจ็ดสิบยังขึ้นได้ครับ อ่า เริ่มมาแตะหินนะครับทีนี้ เริ่มมาแตะหินแล้ว ทางเดินเริ่มสึกครับ เป็นลานหิน ขึ้นไปชั้นบนสูงมาก
ก็ไปทางนู้น
ไม่พอเลยเหรอ พอยัง เอ้ย สูงมากเลย
ที่ว่าจะสู้อยู่นะ
ไหวไหมคนนี้ พักก่อนไหม พักอีกก่อน
พักก่อนรอแม่
พักอีกก่อน แม่ไม่มาแล้วมั้งแม่หมดแรงแล
นั่นไงแม่อยู่นั่น
้ว เอา เอาสู้ๆหน่อย สองนิ้วหน่อย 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 คนนี้ล่ะ สู้ไหม
ซึ่ง
อ่า นะ bye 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 ไม่ไหวแล้ว เอา พังแล้วนี่ ชันมากครับ ชันมากสี่นะ
มาได้มาได้พักพวกใหม่ละ
ชั้นที่สี่
ชั้นที่ห้าอ๋อชั้นที่สี่
ชั้นที่สี่อยู่ครับตอนนี้
สองคนใช่ไหมครับที่มา
เราจะไหวไหม เราจะไหวไหม
ไว้
เดี๋ยวที่ขึ้นมาสองคนใช่ไหม
เราจะถึงชั้นห้าไหม
ผมสี่คนขึ้นมาหนึ่ง
โอ้ ทางนี้ชันครับ ชันมากๆครับพี่น้อง
ต้องหาอันที่มั่นคง
ฮะ ชันและแคบแล้วครับตรงนี้ ทั้งชันทั้งแคบ
ฝากไว้อย่างนี้ค่ะ
หลายคนสละสิทธิ์แล้วครับ หลายคนสละสิทธิ์ นี่ทางที่แยกขึ้นมาครับ เมื่อสักครู่นี้ ที่ไม่มีใครมา <laughs> มีอยู่เหรอ มีคนมา คนหนึ่งเหรอ ซอกแคบไปเรื่อยๆครับ ซอกแคบไปเรื่อยๆ ระวังนะครับ
เฮ้ยค่ะค่ะ
ระวังนะครับ
มองลงไปด้านล่างสิ
ระวังนะ ระวังนะ
ใกล้แล้ว มั้ง
พักก่อน พักก่อน เห็นใจพ่อด้วย
ค่ะ
เห็นใจพ่อด้วย
น้องนั่นแหละต้องเห็นใจคนอื่น มันก็เหนื่อย โอ้ ทีมากเลย
หาภาพนิ่งด้วยหน่อย หาภาพนิ่งด้วยหน่อยนะ ภาพนิ่งด้วยหน่อยนะ เงยหน้าหน่อยสิ เงยหน้าหน่อย <laughs> ถ้ามันสู้จริงชูสองนิ้วดิ เออเก่งเว้ยเก่งเว้ย ใช้ได้ ชั้นห้ามีโครงกระดูกด้วย มีพระ มีพระ ให้ไหว้ อ่ะมาไหว้พระตรงนี้อ่ะไหว้ตรงนี้ก็ได้จะได้ไม่ต้องถอดรองเท้าเข้าไปนะ ไหว้พระซะ อ่ะสามครั้งนะสาธุ สาธุ สาธุเก่งมากครับอยู่สวยมากๆอันนั้นแหละมามาตรงตรงนี้ไปมันอันตรายมากอะทีนี้
ยังไม่อยากกลับเลย
เป็นเด็กเขาไม่ให้เข้าไปมั้งพ่อว่า อ่านี่ดูสิ มันหวาดเสียวมากเลยนะนี่ทางนี้นะ
ใช่ มันใช่เหรอคุณพ่อมันคนละทางคุณพ่อ
ใช่ไหมนี่ไหนไหนพ่อส่องดูก่อน
ไม่ใช่
ใช่แน่ๆเลย เห็นไหมนี่มีทางคนเดินไปนี่ นะ
พ่อคุณพ่อมันไม่ใช่ทางนี้
อ่าบนนี้จะมองเห็น มองเห็นวิวชัดเจนมากครับตรงนี้เป็นชั้นห้านะครับ
โอ้โห
อ่าเดี๋ยวอีกสักปีหน้าเราจะขึ้นไปให้ถึงชั้นเจ็ด อ่ายืนยืนตรงนี้ยืนตรงนี้อ่ายืนตรงนี้อ่ายืนตรงนี้อ่าหันหน้ามาทางนี้ ทำไมหน้ามืดจังเลย เอาใหม่
ต้องอีกฝั่ง
เดี๋ยวพ่อ ต้องอีกฝั่งหนึ่ง ต้องอีกฝั่งหนึ่งนะ โอ้ยนี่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  โอ้นี่สวยมากมากเลยครับ
โอ้ชั้นบน
สวยมากมากเลยครับชั้นบนสวยมากมากเลย ฮะ
ไปทางนั้น
สวยมากมากเลยมันเสียวด้วย
ไม่ใช่มันไปทางนั้นมันจะมีอีกทางหนึ่งอยู่
เสียวด้วยมันเสียวด้วยถ่ายภาพนิ่งนะ หนึ่งสองสาม ไปหาแม่เถอะทีนี้ แม่ไม่ไหวแล้ว แม่ไม่ไหวแล้วเรากลับไป
ซึ่งหนูเจอทางขึ้นแล้ว
เดี๋ยวนะรอพ่อด้วยนะพ่อเก็บภาพตรงนี้ก่อน นี่นี่พ่อเอาภาพนิ่งก่อน นี่ภาพนิ่งตรงนี้นี่สวย เอาใหม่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  นี่ เห็นไหม อ่าโฟกัสไม่ได้เลย นี่โฟกัสได้แล้วสวย ไปแล้วเรากลับกันไป
หนูงงว่าเขาสร้างขึ้นมาตรงนี้ได้ยังไง
อ่ะนิ่งหน่อยนะภาพนิ่งหน่อยนะ หนึ่งสองสามโอ้ยมันถึงชั้นห้าได้ยังไงนี่ ตัวน้อยๆนี่ฮะ มาถึงชั้นห้าได้ยังไงฮะ ดูดูตรงนี้หน่อยดูตรงนี้หน่อย ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนี่ มีถ้ำด้วยนะมีถ้ำด้วยนะ ข้างในมีถ้ำด้วย
คุณพ่อพูดถูกฝั่งนี้ไม่ใช่ที่ขึ้นไปต่อฝั่งนู้น
ทางโน้นเนี่ยเป็นทางขึ้นไปต่อทางนี้มันเป็นถ้ำมืดๆเข้าไปเฉยๆดูสิโอ้โห
นั่นไงคุณพ่อ
ใหญ่มากเลย
ตรงไปชั้นหก
ฮะ
นั่นไงป้ายตรงไปฝั่งนั้นแล้วก็จะเป็นชั้นหก
จริงเหรอ
นี่ไงอยู่ที่คุณพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพ่อพ่อโพสเข้าไปใน นี่ก่อนมีพระด้วยนะนี่ในมีพระด้วยมีพระด้วย มีพระด้วยเห็นไหม มีพระด้วย มีพระด้วย ตรงไปชมวิว ชั้นหกวิหารคด ไปอ๋อระวังตกหลุม
พ่อระวังตกหลุมคุณพ่อ
มีหลุมน้ำด้วย
โอ้โห ดึงดึง แล้วก็ตุ้มหายไปใน ในแป๊บเดียวในพริบตา
โอ้โห มีลาน มีลานแบบนี้ด้วย ไหน มีสลิงขนของโอ้มีพระเกจิอาจารย์ท่านนั้นเลย เกจิอาจารย์หลายรูปมากๆเลย ทั้งนั้นเลยครับ ท่านมาอยู่ที่ชั้นห้านะครับ ท่านมาอยู่ที่ชั้นห้าทั้งหมดเลย
ขึ้นมา
พระอาจารย์สิงห์ทอง ตรงนี้ พระอาจารย์สิงห์ทอง ธรรมวโร
คุณตาคะนับได้หกสิบเอ็ดแม่นับไม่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 
พระอาจารย์อ่อนสา
อาจารย์อยู่นี่ทั้งหมดเลยครับ
หรือแม่อาจจะตามขึ้นมาแล้วกัน
ล่ะ ล่ะ
ใช้ต่อ ดีนะใส่รองเท้านักกีฬา นำ
ดูดิเราจะขึ้นไปตรงนี้นะครับ
ทั้งหมดมีกี่ชั้นครับเนี่ย
เจ็ดชั้นครับตามผังมีเจ็ดชั้น
อ๋ออันนี้หกแล้วเนาะ
อันนี้เป็นชั้นที่เจ็ดแล้วนะครับ
ชั้นที่หก
ไปชั้นที่หกอ่ะ อ่ะเราไปชมวิวด้านนี้นิดนึง
ห้าหก
อ่ะสาธุ สาธุพระอาจารย์
ถึงชั้น
นิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง สุดท้ายเราก็จะขึ้นไปถึงชั้นเจ็ด
เดี๋ยวเราก็
ชั้นเจ็ดแล้ว
ถึงชั้นเจ็ดแล้วภูมิใจ ต้องถึงแล้วไปก่อน
นี่ไปทางไหนเนี่ยครับนี่เหรอ
ไม่รู้ครับชั้นที่เจ็ดแล้วนะนับหนึ่งสองสาม อันนี้เป็นบันไดชั้นที่เจ็ดนะครับหนึ่งสองสาม นี่เป็นบันไดชั้นที่เจ็ดระวังระวังระวัง
ให้คุณพ่อลงก่อน
ระวังนะ
ขาสั่นไป มันให้เราได้ไป
ฮะ